คือก็ตอนแรกถามแล้วยูบอกพี่ไม่ได้ใช้ไลฟ์ยู เออพี่ใช้โซนี่เขาก็งงๆเออ
เอ๊ย พี่ซันนี่วันนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเท้าความถึงความผูกพันก็เราก็รู้จักกันมาร่วม สี่สิบ ปีนะครับ
อืม
เพราะว่าพี่ซันนี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าตั้งแต่สมัยประถมก็คือเซนต์โดมินิก
อืม
แล้วโก้เนี่ยก็สนิทกับพี่ซันนี่ตั้งแต่สมัยเราอยู่ประถมอ่ะแล้วก็แบบมานอนที่บ้านมาวันเกิดหรือว่าเข้าดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนเราเติบโตมาด้วยกันแล้วก็พี่ซันนี่ก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงโดยเข้าค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับก็เป็นค่ายเดียวกันอีก
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของแบบว่าการไปออกงานด้วยกันโชว์ตัวด้วยกันถูกโกงด้วยกัน
อืม
ก็ผ่านกันมาหมดทุกอย่างนะครับก็คือว่าเราเราก็เลยรู้สึกว่ามันใจหายนะครับวันที่เอ่อเมื่อวานแล้วเรากำลังทำงานอยู่แล้วมีสายที่เข้ามาบอกว่า
อืม ค่ะ
มีคนบอกขอพิกัดบ้านพี่ซันนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังถามว่าจะไปสัมภาษณ์หรอเขาบอกพี่โก้รู้ยังว่าพี่ซันนี่เสียแล้วเราตกใจเราบอกเราต้องหยุดงานเลยงงว่ามัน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 ไม่มีวี่แววอ่ะ
อืม อืม
มันไม่มีวี่แววแล้วก็ในแง่ของเอ่อการทำงานเนี่ยคือเมื่อย้อนกลับไปประมาณสองปีที่แล้วคือคอนเสิร์ตคีตาที่เป็นแบบว่าเป็นคีตา I Miss You ที่จะจัดเนี่ยนะครับก็มีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนจะได้เล่นกันอยู่แล้วอีกสองอาทิตย์
อืม
แล้วตัวพี่กับพี่ซันนี่อ่ะต้องโชว์คู่กัน
อืม
อ๋อ
ซ้อมกันเสร็จแต่ก็อ่าโอเคมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติก็คือว่าปิดประเทศแล้วก็เลื่อนกันไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกันผ่านช่องทางโซเชียลอย่างอย่างอย่างไลน์เราแบบไปดูว่าเอ๊ะเราถ้าเราจะมีกลุ่มแบบเป็นเด็กนักเรียนเซนต์โดมินิกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ในกลุ่มก็จะมีแบบว่า สสธัญวัฒน์นะครับ
อืม
แล้วก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ยคุยกันว่า เออเป็นยังไงบ้าง หรือพี่ซันนี่ก็ยังแบบเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็ยังแบบเพื่อนเอารูปเก่าๆเรามาแซวเขาขอรูปเขาสมัยเด็กๆ ก็เออสมัยนั้นเขาไปประกวดสยามกลการนะ
อืม
คือไม่มีวี่แววเลย
อืม
จนเมื่อเดือนที่แล้วเป็นเดือน Pride Month นะครับ ก็ยังมีการนัดว่าจะนัดเนี่ยมามาเจอกัน meeting กันนะ แบบชาวเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ซันนี่หายไปเลย แต่ด้วยการที่หายไปเลยเนี่ย ในกลุ่มก็ไม่มีใครเอะใจ
อืม
อืม
ก็คิดว่าสงสัยนางก็คงแบบดูดวง
อืม
หรือว่าไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
เพราะว่าปีนี้พี่ซันนี่ก็เพิ่งอายุห้าสิบเองนะครับ ก็ก็ก็ไม่มีอะไรจน จะถามว่ามีลางไหมหรือว่ามีอะไรไหม ก็อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา คนชอบมาถามเราว่าซันนี่เป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
แล้วบอกไม่รู้นางเหมือนกันเนาะนางก็คงแบบปลีกวิเวกไปตามสไตล์นาง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนางอยากจะไปต่างประเทศนางก็บินไปทำงานเลย
อือฮึ
หรือบางทีนางอยากจะไลฟ์ดูดวง ก็ไลฟ์แบบทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
อืม
มันก็เลยแบบเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาตรงนั้น
อืม ก่อนหน้านี้พี่โก้
อย่างอาการป่วยใดๆของพี่ซันนี่นี่คือไม่ได้แบบอัปเดตกันมาเลยใช่ไหมครับ
อืมเรา
คือพี่ซันนี่เนี่ยเวลาเขาเล่าเรื่องเจ็บป่วย เขาจะไม่เล่าเหมือนคนที่เจ็บป่วย
ค่ะ
อืม
เขาจะเล่าแบบว่าเหมือน entertain อะว่าแบบโอ้แกฉันก็เป็นมะเร็ง
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่เราก็คิดว่า สามสิบ ปีที่แล้วเขาน่าจะดีขึ้นแล้ว
อืม
เพราะหลังจากที่มาคีตาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ control ในเรื่องของอาหารการกินทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีวี่แววว่าจะแบบลามมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราอะคิดอยู่ในใจแล้วก็เอ่อเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบรู้ๆกันวงในเนี่ยก็คือเหมือนเขามีภาวะแบบเหมือนซึมเศร้าอะ
อา ค่ะ
ด้วยความซึมเศร้าตรงนี้หรือเปล่าทำให้แกเนี่ย
อาการทรุดลง
เวลามีเรื่องทุกข์ใจ แกจะปลีกวิเวกไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากบอกใคร จนทำให้เราหลายๆคนก็เลยแบบแบบพลาดอะพลาดพลาดโอกาสที่จะแบบได้คุยกันหรือได้ช่วยเหลือหรือว่า
อืม
มัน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 ง่ายมากเลยอะเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ไม่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ก็คือด้วยที่ความที่แบบเราห่างกันไปช่วงโควิดด้วย แล้วก็แต่ละคนก็ต่างกลัวกันน่ะ
อืม
ต่างคนต่างกลัวกัน ก็แยกย้ายกันไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ทำให้เราได้คิดว่าเออบางครั้งสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะสุขภาพจิต
ค่ะ
อืม
เพราะไม่ใช่พี่ซันนี่คนเดียวเพื่อนโก้หลายๆคนที่หลายๆคนก็รู้สนิทกับโก้ก็เป็นกันหมดเลย
อืม
คือซึมเศร้านะครับ เพราะอะไร เพราะมันเกิดจากความเครียด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเครียดแล้วเราได้พูดบ้างอะ อย่างน้อยมันก็จะทำให้เราแบบไม่ป่วยหนัก แต่ถ้าเราเครียดแล้วเราเก็บสะสม
อืม
สะสม สะสมเนี่ย บางทีมันก็อาจจะแบบรู้เมื่อสาย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม พี่โก้มองว่าซึมเศร้าอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้อา อาการทรุดด้วยไหมพี่?
กูว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าปกติเราเจ็บป่วยอะ เราอาจจะต้องแบบตีโพยตีพายบอกใครขอความช่วยเหลือ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ด้วยความที่พี่ซันนี่เป็นคนที่ ไม่ชอบเอาภาระไปให้ใคร ขนาดเขาก็ อย่างกับโก้เนี่ย เขาไม่เคยยืมเงินโก้เลยนะ คือ คือ ซึ่งแบบปกติคนอื่นจะต้องยืมเงินน่ะ แต่เขาอะจะไม่เป็นคนไม่ยืมเงินใคร ไม่สร้างภาระให้ใคร แล้วเวลาที่เขาจากไปเนี่ยมันเหมือนกับเขาแบบ คือเขาไม่อยากให้ใครแบบเป็นภาระอย่างที่ตามข่าวเรื่องคุณแม่ก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า <tsk> เสียดาย เสียดายจริงๆแล้วมัน มันเร็วไปจริง
ช่วงที่ผ่านมารู้จักกันสี่สิบ
อืม
ๆอือฮึ
ปีนี่คือไม่ไม่พี่ซันนี่เขาไม่ได้มีท่าทีว่าแบบว่าเขาเป็นห่วงเรื่องอะไรพิเศษเลยไหมคะเขาเคยพูดกับเราหรือมา
ไม่มี เขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ
ระบายไหมคะ
สู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้แบบว่าเกิดมาสบาย
อืม
พี่ซันนี่เป็นคนลำบากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือน เหมือนครอบครัวอย่างเงี้ย ก็ไม่ เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน พี่ซันนี่เขาแบบว่า
โก้ครับเรามารู้ตอนหลังว่าเขาแกแกจะค่อนข้างจะป่วยแล้วไม่ปริปากเรารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับรู้ตัวนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสได้ช่วยบ้าง
ฮะ หือ จริงๆ แกป่วยแกก็บอกเรื่อยๆนะ อย่างที่แบบในสื่อหรืออะไรนะ สัมภาษณ์ก็บอกว่าป่วย แต่เป็นลักษณะบอกแบบ entertain นะนึกออกไหม ว่าแบบว่า
อืม
ไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงใช่ไหม
เออแบบว่าเออฉันแบบว่าเป็นไทรอยด์นะ
อืม อา
ตัวเลยอ้วนเป็นหมูเลย หรืออะไรก็แล้วแต่มันมันไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
ฉันไม่ไหวแล้ว หรืออะไร มัน มันไม่ใช่เลย
ค่ะอืม
แล้วก็ในพูดในเรื่องของส่วนของอะไรอะ มะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ มัน มันไม่ได้ถูกนำเสนอในแง่ของความน่าสงสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คือเขาก็สามารถ
อืม
แก้ไขมันได้ด้วยการปฏิบัติ
อืมพี่โก้พอ
ต่างๆอืม
พี่โก้ค่ะ พอจะทราบไหมคะว่ามะเร็งอันนี้นี่คือระยะไหนอะไรยังไง?
ก็กูว่าเขามีอยู่ช่วงนึงเขาดีขึ้นแล้วนะ เนาะ เพราะเพื่อนกูก็เป็นมะเร็งเยอะเหมือนกัน คือแต่ละคนกูเชื่อว่าถ้าเกิดมันมีการรักษาดูแล
ค่ะ
มัน มันสามารถ recover ได้
อืม
แต่บางครั้งคนเรามันจะยากในการรักษาคือจิตใจ
อืม
ถ้าจิตใจมันทรุดมันไม่ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ร่างกายก็ทรุดเนาะอืม
มันก็จะพาส่วนอื่นแย่ไปด้วยครับ
ค่ะ
โอ้อย่างวันนี้ได้มีโอกาสล่ำลาอะไรไหมฮะได้มีการ
เมื่อกี้เออ
บอกอะไรพี่ซันนี่
เออ กูก็จะบอกเขาบอกว่าพี่ซันนี่ไปสบายแล้วนะ คือ คือวันเนี้ยพี่ได้ไปแบบสวรรค์ก่อนใคร
อืม
ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแบบว่ามันมีภาระมีห่วงอะไรอีกแล้ว ไปให้สบาย แล้วก็แบบไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ไปในที่ที่มีแต่คนรักเรา คนยอม ยอมรับเรา
อืม
ภาพจำอะค่ะภาพจำของพี่ซันนี่อะค่ะพี่โก้แบบรู้สึกประทับใจอะไรพี่ซันนี่บ้างคะ
อืม อืม
คือ เขาเป็นรุ่นพี่ที่ดี
มีพี่โก้ไหม
เป็นเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน แล้วก็ในวงการ
คือคอยช่วยเหลือกันตลอดว่างั้นพี่โก้
เป็นคนดีแล้วก็ คือ support ในเรื่องของคำแนะนำหรือว่ากำลังใจ
อือหืออืม
โอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณพี่
อืมอืมโอเคค่ะ
ครับ
โก้นะคะ
อินเสิร์ต